สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Welcome to APM Channel พี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วพักมาเป็นสวนพี่น้องมากินข้าว กินข้าวกับเมียงปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อเมียงปลาเผากับ เบิ้งพี่น้องว่าอหย่างมาติ อันนี้ไส้กรอกจ้าไส้กรอก ไส้กรอกอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน มาได้จ้าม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 า เอามันผักอีหยังนี่
为什么会爆了？
ข้าวเจ้าไม่มีครับมีแต่ข้าวเหนียวคุณนวดเอาไหม
นี่ดิเอาเนี้ยเอา
嗯嗯嗯嗯
นี่ไงคุณนวดกินเอง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ Hello everyone, welcome to APM Channel. Let's come to join together, eat dinner together. Let's come. That's very hot, my friend. ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องฮ้อนหลายมื้อนี้ฮ้อน อากาศร้อนมากเลย
ทิชชู่ให้หน่อย
มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ซีบซีบเบิง
อืม
ไส้กรอกอเมริกาพี่น้องมันสิออกเข้มๆโอ้สิออกแมนอยู่
ระวัง ตกเด้อ
ออกเกียร์ มันคือไส้กรอกบ้านเฮา
เค็มๆใช่ไหมแม่
อืม บ่คือไส้กรอกบ้านเฮา
ได้นี่เดี๋ยว
โอเค
แซ่บเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกัน แซ่บอีกแล้วอันมื้อใดคาบปลานี่แซ่บนั่นนั่นเลยพันเป็นพันมักปลาเด้อพี่น้อง อากาศร้อน ข้าวเหนียวร้อน ข้าวเหนียวหุงร้อน ถ้าอยากเข้า แม่นึกว่าเธออันร่างพักอันหอมปีไม่เหมือนที่ไทย
หอมเปรย์วางไว้ได้แม่
อืมพี่เฉยที่ไหนบ้างอืม เข้ม
คือปะ
ใส่กรอกต้องกินกับน้ำจิ้ม
เนี่ย อุ้ยชิต ล่วง
กินกับน้ำจิ้มสิกินได้เยอะแม่บ้าง
อืม
ก็กินดู
บ่เข้มหลาย ได้ได้แม่
ก็กินดู
มันจิ้มยังอ่ะ
บ้านเฮาฝนตก เมื่อคืนกับฝนตก เพื่อนนี่แม่ผ้าเอาซ่อนตากกับบ่ตาก
ไม่จะอันนี้จะว่า มันเหมือน มัน อืม
แบบ เอาอะไรไม่ยัง ปลาแซลมอนบ่ ฮะ มันปลาแซลมอนบ่อุ้ย
อ๋อถามอุ้ยเหรอ ทาราบะมั้งไม่รู้เหมือน
เอาบ่ฮู้ว่าถามกันซั่นบ่
ไม่รู้ มันอร่อยดีก็เลยซื้อ
แซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อนี้กินข้าวดึกสิ2 ทุ่มแล้ว ข้ามใหญ่อุ
เขาบอกว่า แซลมอนอ่ะ แต่ว่า
งาน หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าวไงเลิกงานมากหิวข้าวกินบ่ปากบ่บอก อร่อย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แม่สิลาคลิปก่อนเดี๋ยวสิกินแม่พรรณสิกินต่อเยอะเลยพี่น้องเด้อแม่พรรณสิลาคลิปพี่น้องแม่พรรณบ่ได้แม่พรรณ <coughs> บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ตัดแม่พี่น้องแม่พรรณเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เห็น real story เด้อค่ะขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณ ทุกการรับชมเด้อค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with us. Thank you for your time. See you next. Bye bye ค่ะ bye bye นะคะทุกคน